ตอนนี้เราถึงรีสอร์ทกันแล้วนะตอนนี้ ไฟมันดับนี้มันก็ถ่ายไม่เห็น แล้วออกเราเดินออกเดินทางจากปราจีนมาตอนหกโมงนะเรามาถึงที่นี่ตอนกี่โมงนะอันนี้กี่โมงละ ทุ่มครึ่ง มืดแล้วตอนนี้ ลงไม่หนึ่งคันนะคะตอนนี้ หนูบอกแล้วว่าหนูว่าแล้วพี่ศักดิ์ไม่ได้เลี้ยวตามมาหนูจำหนูว่าหนูทำไมมีสองคัน
แค่นั้นแหละ เข้าใจไหมน้อง ไม่ได้บังคับ ใช่ ใช่
หากรักกันก็คงจะไป
เอาเคี้ยวดิ เคี้ยวดิ
มันร้อน
อย่าเอามาวางใหม่นะเว้ยเข้าปากไปแล้วอ่ะ ต้องลำบากเกินไป
โอ้พี่คิดว่าอาร์ตไปนอน เข้าไหมอาร์ต
เชฟทำความสะอาดมือเรียบร้อยแล้ว
อ่าเบงเข้าเอา โอ้โห
สวัสดีครับนี่บรรยากาศตอนเช้านะครับหลังจากเมื่อคืน ทำภารกิจอย่างหนักหน่วงกันไปแล้ว มีทีมมาเสริมนะครับอีกประมาณ สี่คันสามคันสี่คัน
นี่ครับนี่นี่ นี่ครับ
ไม่ได้ซักเหรอครับ
มันก็พูดไป
อ๋อไม่ได้
น้ำก็ยังไม่อาบเลย
อ๋ออันนะ
น้ำก็ยังไม่อาบ
โอเค
ทาครีมเรียบร้อยแล้ว
คาราบาวแล้วตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
นี่คาราบาวนะครับลุงตามมาทีหลัง
คาราบาวฝาหลวม
คาราบาวฝาเปิด ถอนนะครับ
ก่อนจะเดินทางนะเราก็จอดรถเรียงเพื่อถ่ายรูปแล้วก็ อาหารที่เหลือจากเมื่อคืนนะ เหมือนปอบเรือ เหมือนเหมือนเหมือนปอบลงอาหารเช้าเราข้าวต้มไม่ใช่เหรอ หมูย่างเนี่ยนะอาหารเช้าอืมโอเคโอเคก็ได้ มันเข้าเนื้อแล้วใช่ไหม อ้าวเฮ้ยพูดพี่หานย่างให้กินทั้งคืนนะเว้ย ตอนนี้เรากำลังเตรียมเดินทางกันแล้วนะ คนกำลังแต่งตัวนะ บ๊ายบาย โอเค เดี๋ยวเราไปแต่งตัวกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวไปเจอกันที่ ผาเก็บตะวันเลยนะคะ
เราออกจากผาเก็บตะวันแล้วนะครับ ตอนนี้ เราจะเดินทางกลับเลยนะครับ